สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันลงลึกเรื่องสิ่งมีชีวิตในแหล่งน้ำไหลนะคะพวกแม่น้ำลำธารอะไรแบบนี้ว่ามันปรับตัวกันยังไง ซึ่งข้อมูลตรงนี้เราเอามาจากบทเรียนชีววิทยาออนไลน์ เรื่องนิเวศวิทยาแหล่งน้ำจืดค่ะ คือสภาพแวดล้อมแบบน้ำไหลหรือที่เรียกว่า lotic environment เนี่ยมันก็น่าสนใจนะคะ มีทั้งความท้าทายเรื่องกระแสน้ำแต่ก็มีที่ซ่อนที่อยู่ให้สัตว์เยอะแยะไปหมดเลย
ใช่เลยครับ กระแสน้ำเนี่ยแหละครับ ที่เป็นตัวกำหนดเลย เป็นแรงกดดันสำคัญที่ทำให้สัตว์ต้องมีวิวัฒนาการปรับตัว เพื่อจะยึดเกาะหรือว่าเคลื่อนที่ในน้ำเชี่ยวๆให้ได้ คล้ายๆกับพวกพืชนะครับ ที่ต้องมีรากแข็งแรง สัตว์เองก็ต้องมีวิธีของมันเหมือนกัน
ถ้าพูดถึงการรับมือกระแสน้ำนี้ กลุ่มแรกที่นึกถึงเลยคือพวกที่ไม่ค่อยขยับไปไหนเลย พวก sessile อะค่ะ พวกนี้มันอยู่ได้ยังไงคะเนี่ย
อ๋อครับ กลุ่มนี้ก็อย่างเช่นพวกโปรโตซัวหรือฟองน้ำจืดบางชนิดนะครับ พวกนี้จะใช้วิธีเกาะติดนั่นเลย กับหิน กับพืชใต้น้ำหรือตลิ่งอะไรแบบนี้ แล้วก็รอให้กระแสน้ำพัดอาหารมาให้ ซึ่งก็เป็นพวกแพลงก์ตอนเศษเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ลอยมากับน้ำมันก็จะมีโครงสร้างพิเศษ ไว้ดักจับกินอีกทีครับ
อืม คือปักหลักสู้ว่างั้นเถอะนะคะ
ใช่ครับ แต่ว่าการอยู่กับที่แบบนี้มันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะครับ คือถึงจะปลอดภัยไม่โดนพัดไปไหน แต่ถ้าเกิดสภาพแวดล้อมตรงนั้นมันเปลี่ยนไปล่ะครับ เช่น น้ำไม่ดี อุณหภูมิเปลี่ยน หรือมีอะไรมารบกวน มันหนีไม่ได้ไงครับ
อ๋อ จริงด้วยค่ะ ก็คือย้ายหนีไม่ได้เลย
ครับทำให้พวกที่เคลื่อนที่ได้เนี่ย ก็อาจจะได้เปรียบกว่าในระยะยาวในเรื่องความยืดหยุ่น
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเลือกลงทุนกับที่ แต่ก็เสี่ยงถ้าทำเลเปลี่ยนไป งั้นพวกที่เคลื่อนที่ได้ล่ะคะ อันนี้น่าจะมีวิธีเด็ด ๆ เยอะแน่เลย
โอ้โห เยอะเลยครับ เป็นอะไรที่น่าทึ่งมากจริง ๆ ว่าธรรมชาติคัดสรรมายังไง อย่างแรกเลยก็คืออวัยวะดูดหรือ suckers ครับ บางชนิดเนี่ยพัฒนามาเหมือนถ้วยดูดเลย เกาะพื้นผิวเรียบ ๆ ได้แน่นปึ๊ก ช่วยต้านน้ำหรือค่อยๆ กระดึบกระดึบไปได้
โห เหมือนมีตัวดูดสุญญากาศติดตัวเลยนะคะ เกาะหนึบเลย
ใช่ครับ หรือบางทีก็เป็นตะขอหรือกรงเล็บเล็ก ๆ นะครับ พวก hooks claws อันนี้จะเหมาะกับพื้นผิวที่มันขรุขระหน่อย เอาไว้เกี่ยวไว้จิก อย่างพวกตัวอ่อนแมลงน้ำหลายชนิดเลยครับ ใช้กรงเล็บที่ขาเกาะหินเกาะใบไม้ไป
นึกภาพตามเลยค่ะ เหมือนนักปีนเขาตัวน้อยๆ ใต้น้ำเลยนะคะ
ครับผม แล้วก็มีวิธีง่ายๆ แต่ work มาก คือลำตัวแบนครับ body flattening การที่ตัวมันแบนๆ รีบๆ เนี่ยช่วยลดแรงปะทะจากน้ำได้เยอะเลย
อ๋อ อ
แถมยังมุดเข้ารูตามซอกหินแคบๆ ได้ง่ายด้วยครับ ไว้หลบภัย ไว้หาอาหาร
ลดแรงปะทะแล้วยังหาที่หลบง่ายขึ้นด้วย ฉลาดจริง ๆ ค่ะ
ครับผม ต่อมาก็เป็นรูปร่างเพรียวหรือ streamlining อันนี้เห็นชัดในพวกปลาหรือแมลงที่ว่ายน้ำเก่งๆหน่อย รูปร่างเหมือนตอร์ปิโดเลย ช่วยลดแรงต้านน้ำทำให้เคลื่อนที่ในกระแสน้ำได้ดีขึ้นเยอะ ไม่เปลืองแรงมากครับ
อ๋อ อันนี้เหมือนหลักการออกแบบรถออกแบบเรือเลยนะคะ ลดแรงต้าน
ใช่เลยครับ หลักการเดียวกันเลย แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะเหนือความคาดหมายนิดนึง คือการบินครับ flight
การบินในน้ำเนี่ยนะคะ
ไม่ใช่ในน้ำครับ หมายถึงพวกแมลงที่ตัวอ่อนอยู่ในน้ำแต่พอโตเต็มวัยแล้วมันบินได้ อย่างพวกแมลงปอ ชีปะขาว อะไรพวกนี้ครับ พอเป็นตัวเต็มวัยบินได้ มันก็เหมือนหลุดพ้นจากปัญหากระแสน้ำไปเลย จะย้ายที่จะบินทวนน้ำไปวางไข่ก็สะดวกเลยครับ
โห ว้าว คือมีตั้งแต่เกาะนิ่ง ๆ ปรับตัวให้แบนให้เพรียว ไปจนถึงบินหนีเลย สุดยอดกลยุทธ์จริง ๆ นะคะเนี่ย แค่เพื่อรับมือกับกระแสน้ำอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ สิ่งที่เราเห็นชัดๆ จากทั้งหมดนี้คือ ความสัมพันธ์โดยตรงเลยนะครับ ระหว่างรูปร่างหน้าตา พฤติกรรมของสัตว์ กับแรงกดดันจากสิ่งแวดล้อม มันคือภาพสะท้อนของวิวัฒนาการเลยครับ การที่สิ่งมีชีวิตต้องหาทางปรับตัวเพื่อให้อยู่รอดได้ในที่ที่มันอยู่
แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราบ้างคะ เกี่ยวกับระบบนิเวศแหล่งน้ำไหลเนี่ย มันแข็งแกร่ง หรือว่าจริง ๆ แล้วมันเปราะบาง
คือมันแสดงให้เห็นความสามารถในการปรับตัวที่น่าทึ่งมากๆเลยนะครับ ความยืดหยุ่นของสิ่งมีชีวิตเนี่ย แต่ในขณะเดียวกันนะครับ มันก็ทำให้เราต้องคิดต่อเหมือนกัน โดยเฉพาะในยุคนี้ว่าถ้าเกิดรูปแบบการไหลของน้ำมันเปลี่ยนไปล่ะครับ เปลี่ยนไปแบบเร็วๆ แรงๆ ไม่ว่าจะจากโลกร้อนหรือจากฝีมือมนุษย์สร้างเขื่อน เปลี่ยนทางน้ำอะไรพวกเนี้ย
อืม
สัตว์ที่เขาปรับตัวมาอย่างดีกับแบบเดิมๆเนี่ยจะปรับตัวตามทันไหม โดยเฉพาะกลุ่มที่เคลื่อนที่ไม่ได้ ที่เกาะอยู่กับที่นะครับ พวกนี้น่าเป็นห่วง อาจจะได้รับผลกระทบหนักเป็นกลุ่มแรก ๆ เลยก็ได้ครับ